สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแจกสูตรการต้มไก่สำหรับร้านข้าวมันไก่นะคะ อันดับแรกสิ่งที่เราจะใส่ลงไปในน้ำซุปนะคะ ก็จะเป็นกระเทียมแล้วก็รากผักชีค่ะ เราจะใช้น้ำเจ็ดลิตรนะคะสำหรับการต้มไก่สามสิบชิ้นค่ะ เดี๋ยวพอสามสิบชิ้นนี้ใกล้จะหมดเราค่อยต้มเพิ่มกันค่ะ เราจะปรุงรสด้วยเกลือสองช้อนพูนๆนะคะ เป็นช้อนสั้นช้อนแกงค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสรสไก่สองช้อนพูนๆเหมือนกันค่ะ และก็น้ำกระเทียมดองนะคะ ถ้วยนี้สองร้อยมิลลิลิตรค่ะ และเราจะใช้ฟักแก่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ยิ่งใส่เยอะยิ่งหอมค่ะ กิโลละประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทค่ะ
ไม่รู้ว่าจะหั่นฝอย
เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้วยซุปที่เราให้ลูกค้าเนี่ย มันจะเป็นถ้วยซุปแบบ สองร้อยหกสิบมิลลิลิตร อะค่ะ จะไซส์เล็ก ไก่ที่ร้านเราจะเป็นชิ้นไก่สะโพกนะคะ เราก็จะมาแล่เลาะกระดูกแบบนี้ค่ะ เลาะเลาะข้างกระดูกเพื่อให้มันสุกง่ายแล้วก็ เอ่อประหยัดเวลาในการต้มด้วยนะคะ เพราะถ้าเราไม่แล่เนี่ยมันก็ ก็จะมีปัญหาที่ว่าไก่ไม่สุกค่ะ การใช้ชิ้นส่วนสะโพกในการขายข้าวมันไก่มันก็สะดวกดีนะคะ นับเป็นปริมาณจานได้เลย เคยขายไก่เป็นตัวค่ะ แต่ว่า เอ่อ การ การแล่เนื้อไก่เป็นตัวให้ลูกค้าเนี่ย มันจะมีปัญหามือหนักมือเบา เป็นคนมือหนักค่ะ ถ้าซื้อไก่เป็นตัวมาเลาะขายแล่ขายเนี่ย ก็จะไม่เห็นกำไรค่ะ เอาแบบเป็นสะโพกและเนื้ออกดีกว่าค่ะ สะดวกดีด้วย เราจะนำไก่ลงไปต้มไฟกลางนะคะ ใช้เวลาต้มประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ หลังจากที่ไก่สุกแล้วนะคะ เช็คดูข้างกระดูกแล้ว ก็คือไม่มีเลือดติดก็คือสุกแล้วนะคะ เราจะนำลงใน น็อกในน้ำเย็นค่ะ น้ำเย็นจัดซึ่งมีน้ำแข็งด้วยนะคะ ซึ่งการทำแบบนี้จะทำให้หนังไก่และเนื้อไก่เด้งค่ะ ส่วนหม้อนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนสะโพกเหมือนกันค่ะ เราหมักไว้เตรียมทำไก่ทอดค่ะ และน้ำซุปในหม้อนี้ก็จะเป็นน้ำซุปที่เราให้ลูกค้านะคะ หลังจากที่น็อกน้ำเย็นแล้วนะคะ เนื้อไก่เย็นแล้วเราก็จะมาเทน้ำออกแล้ววางให้สะเด็ดน้ำค่ะ ยังนะคะ ยังไม่จบ เดี๋ยวเราจะไปทำการคลุกกับซอสกันค่ะ ส่วนผสมที่เราจะทำเป็นซอสสำหรับคลุกกับไก่นะคะ เราจะใช้น้ำมันงาค่ะ น้ำมันงาแท้นะคะ น้ำมัน น้ำมันงาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่ลงไปประมาณ สามช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งนะคะ ก็ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะค่ะ และใส่น้ำมันไก่ลงไปนะคะ หรือเพื่อนๆจะใส่น้ำมันพืชก็ได้ค่ะ เราใส่น้ำมันไก่ลงไปเพื่อจะให้มันเคลือบกับเนื้อไก่ ให้มันมีความชุ่มชื้นแล้วก็ไม่แห้งด้วยค่ะ ส่วนน้ำมันงาก็จะให้ความหอมสไตล์จีนค่ะ แล้วก็จะได้ความอร่อยจากซีอิ๊วขาวด้วยนะคะ เพื่อนๆที่จะเปิดร้านข้าวมันไก่ลองใช้สูตรนี้ดูนะคะ ไก่จะมีความหอมมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ